ฮัลโหลครับแม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าครับ ลูกลูกไม่ได้กลับบ้านมากินข้าวตั้งสองเดือนแล้วนะ สัปดาห์นี้แวะมาหาแม่หน่อยนะ น้องชายกับน้องสาวลูกก็อยากเจอ แม่ครับช่วงนี้ผมงานยุ่งมากเลย คนที่ทำงานออกแบบก็ต้องเจอกับลูกค้าเรื่องมากเป็นธรรมดา สัปดาห์นี้ผมคงหาเวลากลับไม่ได้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับแม่ ครั้งหน้าผมจะไปอย่างแน่นอนผมสัญญาเลย นี่ลูกงานที่ลูกทำเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะมากอะไร ทำไมถึงมีเรื่องให้ยุ่งตลอดเวลาเลยล่ะ เอางี้ดีไหมแม่จะไปบอกอาของลูกให้เขาช่วยจัดการที่ทำงานให้ลูกสบายๆที่บริษัทเขาคราวนี้อย่าปฏิเสธเลย ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ผมค่อนข้างชอบงานนี้นะและไม่อยากเปลี่ยนงานสักเท่าไหร่ด้วย เฮ้อไอ้เจ้าเด็กนี่ อาซังหลังจากที่ฉันใช้โชคทั้งเดือนเพื่อหาคู่ครองใหม่ให้แม่ก็ได้เจอกับเขาแม้ว่าแม่จะมีลูกติดแต่เขาก็สามารถรับได้และเป็นคนจิตใจดีคอยดูแลแม่อย่างดีเสมอมา ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันมากฉันคงไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปแล้ว เสี่ยวฟ่านเชื่อแม่เถอะนะเมื่อลูกหาเงินได้เยอะมากๆแล้วสิ่งที่ชอบค่อยทำเป็นงานอดิเรกก็ได้ ไว้ผมจะลองคิดดูนะครับแม่ เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งภายในครอบครัวแล้วฉันชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมากกว่า ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นแต่ก็เพื่อไม่ให้คนรอบข้างต้องเดือดร้อนตอนที่ฉันสะสมโชค ก็ได้ตามใจของลูกเธอแต่ลูกต้องไปรักษาอาการป่วยให้หายนะแม่หาหมอจิตแพทย์คนใหม่มาให้ลูกแล้วนัดไว้ให้แล้วด้วยเดี๋ยวแม่จะส่งเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ของคลินิกไปให้อย่าลืมไปเจอหมอด้วยล่ะ แม่ผมไม่ได้ป่วยสักหน่อย เฮ้อโอเคครับถ้างั้นเท่านี้นะครับ เฮ้อให้ตายเถอะถึงยังไงฉันก็ต้องไปสินะแต่ก่อนอื่นจัดการคราบน้ำมันบนเสื้อก่อนดีกว่า และภาพก็ได้ตัดมาย่านธุรกิจแห่งหนึ่ง ตอนอายุสิบสามปีฉันเดินลงบันไดแล้วพลาดหัวล้มฟาดพื้น ไม่รู้ว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนตอนนั้นหรือเปล่าหลังจากนั้นความทรงจำอันคลุมเครือก็ปรากฏขึ้นมาฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเคยมีพี่สาวที่แสนดีอยู่คนหนึ่ง หลังจากไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบหลายครั้งผลตรวจก็แสดงว่าสมองและร่างกายของฉันไม่มีอะไรผิดปกติความทรงจำเหล่านั้นไม่รู้มันมาจากไหนกันแน่ ในเมื่อมันไม่ใช่ปัญหาทางร่างกายก็คงจะเป็นปัญหาทางจิตแล้วล่ะ ฟ่านเซียวอายุสิบสามปี หลังจากนั้นแม่ของฉันจึงเริ่มพาฉันไปพบกับจิตแพทย์เป็นครั้งเป็นคราวเพื่อรับการรักษาบำบัดทางจิตใจและทานยาควบคู่ไปด้วย จนกระทั่งอายุสิบสี่ปีฉันก็พบว่าสามารถควบคุมโชคดีและโชคร้ายได้ และตอนนั้นฉันก็ได้เข้าใจว่า ตัวของฉันนั้นเป็นคนที่มีพลังวิเศษ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของฉันที่ฉันใช้พลังเพื่อผนึกความทรงจำที่คลุมเครือนั่น ฉันใช้โชคที่มีเพื่อผนึกและตามหาพี่สาวคนนั้น แต่มันกลับไม่มีผล แต่ตอนนี้ฉันมีข้อสันนิษฐานใหม่แล้ว ความทรงจำของฉันที่ถูกลบไปอาจจะเป็นเพราะ player จากมิติอื่นมายังโลกใบนี้เมื่อหลายปีก่อน แล้วใช้ไอเทมหรือทักษะของพวกเขาก็เป็นได้ ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรเพื่อความอยู่รอดหรือเพื่อความทรงจำเหล่านั้น ฉันก็ต้องเล่นเกมแห่งการวิวัฒนาการต่อไป แต่ก่อนอื่นฉันต้องพบจิตแพทย์ก่อนเพื่อให้เขาอธิบายให้แม่ฟังไม่อย่างนั้นคงโทรตามมาบ่นไม่หยุดอย่างแน่นอน ฉันต้องเจอโชคร้ายระดับสองเดาว่าแถวนี้คงจะมีโชคร้ายจากมนุษย์ ช่างเถอะถึงยังไงก็หนีไม่พ้นอยู่ดี อ่าคุณฟ้านผมพอได้ทราบเรื่องราวของคุณมาล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นไม่ต้องรู้สึกกดดันหรือกังวลอะไรเลย การที่คุณมีความทรงจำเลือนลางโผล่ขึ้นมา มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่หรอกครับ มันก็เหมือนกับโรคหวัดสถานการณ์ของคุณก็คือการเป็นไข้ แต่เป็นไข้ทางจิต คุณสามารถรักษาให้มันหายได้อย่างช้าๆ ครับ โรคทางจิตเวชหลายๆอย่างจริงๆแล้วล้วนมีสาเหตุมาจากเรื่องราวในวัยเด็กครับ แม่ของคุณได้บอกผมเอาไว้ว่าตอนเด็กๆเธอไม่ได้ให้ความสนใจคุณมากนัก ดังนั้นคุณอาจจะสร้างพี่สาวในจินตนาการของคุณขึ้นมา เพื่อให้เธอคนนั้นมอบความรักแทนพ่อแม่ของตัวเอง ในความทรงจำของคุณพี่สาวคนนั้นคงจะแสนดีและดูแลคุณเป็นอย่างดีใช่หรือเปล่าครับ เธอเป็นคนที่ดีมากจริงๆ แล้วก็คอยดูแลผมเป็นอย่างดี ฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งนั้นแหละก็คือปัญหา บางทีคุณอยากจะพยายามชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตด้วยจินตนาการ เพราะแบบนั้นก็เลยทำให้พี่สาวปรากฏตัวขึ้นมา หากคุณอยากจะรักษาก็ต้องเริ่มจากต้นเหตุของปัญหา รวมถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขาดไปและข้อบกพร่องของพ่อแม่คุณ คุณต้องค่อยๆทำความเข้าใจทีละอย่างและยอมรับกับมันอย่างแท้จริง วิธีการรักษาคุณต้องยอมรับความจริงและเข้าใจเรื่องในอดีต อ่าฟังดูแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นนะเป็นเพียงทิศทางการรักษาเท่านั้น ในกระบวนการนี้แน่นอนว่าต้องใช้ยาและคำปรึกษาทางจิตแพทย์เพื่อช่วยในการรักษาด้วย เธอนะดื่มชาสักแก้วก่อนเธอไว้ค่อยมาคุยแผนการรักษาเพิ่มเติมกันทีหลัง ปรมาจารย์แห่งการถอนพิษถูกใช้งานดูเหมือนชานี่จะถูกวางยาพิษเอาไว้ ถึงยังไงฉันก็ไม่ได้โดนพิษอยากจะรู้จริงๆว่าเขาจะทำอะไรฉัน กลิ่นนี้มันยาแห่งสัจจะอย่างนั้นหรอ ช่างบังเอิญจัง ฉันได้รับรางวัลจากดันเจี้ยนก่อนหน้านี้เลยอยากลองหาคนมาดู ทำไมหมอจิตแพทย์ถึงวางยาแห่งสัจจะกับฉันกันล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นโชคร้ายจากมนุษย์อย่างนั้นสินะ ลองแสดงละครดูก่อนว่าเขาต้องการจะทำอะไรกับฉันกันแน่ นอกจากเรื่องความกังวลแล้วคุณยังมีความกังวลอื่นๆที่กวนใจอยู่อีกหรือเปล่าครับ มามีมีเยอะมาก มันคือเรื่องอะไรกัน ก่อนอื่นเลยทุกสิ่งที่ผมทำนั้นมันราบรื่นมาก เช่นซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรกก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง แถมผมยังเรียนรู้ทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วมาก แม้แต่การเรียนรู้หรือเรื่องต่างๆที่ยากเกินความเข้าใจ เออ นี่เจ้าหนูหยุดก่อน ไอ้เจ้าหมอนี่มันเป็นลูกรักของพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้คุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันหรือเปล่าครับ เช่นความอยากอาหารที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ไม่เลยครับ แล้วคุณเคยคิดอยากจะกินสัตว์ต่างๆเพราะความหิวหรือเปล่า ไม่เลยครับ แล้วความแข็งแกร่งของนายล่ะจู่ๆก็เพิ่มขึ้นมามีไหม ไม่มีนะครับ อ่าให้ตายเถอะวันนี้ฉันโชคไม่ดีเลยที่แท้ก็เป็นแค่คนป่วยจิตธรรมดาจริงๆในเมื่อไม่ใช่เป้าหมายก็คงต้องทำตามขั้นตอนปกติแล้วล่ะ ต่างหูโลหิต นะนั่นมันอะไรกัน